สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมา เฉลยแบบฝึกหัดนะคะที่ให้ทำในคาบ เฉลยไว้สำหรับให้กับเพื่อนนะคะที่ไม่ได้เข้าเรียนในคาบเรียน แล้วก็ให้เพื่อนที่เรียน on hand นะคะได้เข้ามาดูเนื้อหาเนาะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ตอนนี้เราก็ยังถึงเนื้อหาในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศ เราอยู่ในเรื่องของความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศนะคะ กับประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศ คาบก่อนหน้านี้เราก็ได้รู้ไปแล้วว่ามันมีความก้าวหน้าอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็น 1 กล้องโทรทัศน์ 2 ดาวเทียม 3 จรวด 4 ยานขนส่งอวกาศ ต่อมาเราก็จะมาดูประโยชน์ของ เทคโนโลยีอวกาศเนี่ยเขามีประโยชน์ไว้เพื่อทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ประโยชน์ในตรงเนี้ยเวลา นักวิทยาศาสตร์หรือนักดาราศาสตร์เนี่ยเขาขึ้นไปสำรวจบนชั้นอวกาศเนี่ยเขาจะต้องสวมชุดลักษณะรูปร่างหน้าตายังไง เดี๋ยวนักเรียนมาดูกันนะคะในเนื้อหาวันนี้เนาะในเรื่องของประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศนะคะ เรามาดูในส่วนของตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอวกาศเรานะคะ ก็จะเป็นในด้านของกล้องโทรทัศน์ กล้องโทรทัศน์นี้ก็จะมีอะไรเอ่ยนักวิทยาศาสตร์คนแรกที่ผลิตกล้องโทรทัศน์ขึ้นมาคือกาลิเลโอ กาลิเลอีนะคะ ก็คือในเมื่อสมัยก่อนใช่ไหม เราไม่มีเทคโนโลยีที่ทันสมัย เขาก็เลยคิดว่าการที่เราจะสังเกตดวงดาวเนี่ยเราคงไม่ต้องดูด้วยตาเปล่า เขาจะใช้อะไรมาทำให้สามารถมองเห็นดวงดาวได้ชัดเจน มองเห็นผิวดวงดาวได้ชัดเจน เขาก็ประดิษฐ์เป็นกล้องโทรทัศน์ขึ้นมานะคะ ส่วนจรวดก็มีหน้าที่อะไร จรวดก็มีหน้าที่คือเป็นตัวขนส่ง เป็นตัวขนส่งอะไรคะ เป็นตัวขนส่งพวกดาวเทียมพวกเนี้ยขึ้นไปบนชั้นอวกาศ แต่ข้อเสียของจรวดเนี่ยก็คือ ส่งไปครั้งหนึ่งเนี่ยไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ใช้แล้วก็หมดไปเปลืองงบประมาณ เปลืองทรัพยากร เขาก็เลยสร้างยานขนส่งอวกาศขึ้นมาแทนที่จรวด ไอตัวยานขนส่งอวกาศตรงนี้นะนักเรียนเห็นไหม ยานขนส่งอวกาศตรงเนี้ย มันมีหน้าตาก็คือเป็นลักษณะที่ 1 ส่งดาวเทียมขึ้นไปได้ 2 ก็คือให้นักบินอวกาศขึ้นไปได้ด้วย และยานขนส่งเนี่ยข้อดีของมันนะคะ เห็นเป็นอย่างเงี้ย มันสามารถไปเก็บดาวเทียมที่ชำรุดบนอวกาศเนี่ยกลับมาที่โลกของเราได้ เอามาซ่อมแซมใช้งานแล้วก็ส่งขึ้นไปอีก แล้วมันก็กลับไปกลับได้หลายครั้งนะคะที่อวกาศเนาะ ดาวเทียมเป็นยังไง นี่คือรูปร่างหน้าตาของดาวเทียมนะคะ ดาวเทียมก็จะเป็นในลักษณะที่มนุษย์เราเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อใช้งานนะคะ ให้ตรงกับวัตถุประสงค์เนาะ อย่างเช่นอะไร อย่างเช่นเราใช้ในการสื่อสารเนี่ย เราใช้ดาวเทียมอะไรบ้าง ก็จะเป็นดาวเทียมโทรคมนาคมอย่างเช่นวันนี้เรารู้ว่าสภาพภูมิอากาศเนี่ยมีกี่องศา สภาพภูมิอากาศในประเทศไทยแต่ละภาคเป็นยังไง ใช้ดาวเทียมอะไรศึกษา ก็ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา อันนี้ในส่วนของดาวเทียมนะคะ ยานอวกาศก็เป็นหน้าตาอย่างนี้เนาะ เป็นยานที่ใช้ไปสำรวจชั้นอวกาศบนโลกของเรานะคะ สำรวจโดยการบันทึกภาพถ่ายภาพส่งสัญญาณมาเนาะ สถานีอวกาศเป็นยังไง สถานีอวกาศหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ จะเป็นทั้งหมดของ 16 ประเทศ 16 ประเทศทำการสร้างสถานีอวกาศขึ้นมา สถานีอวกาศนี้ใช้ทำอะไร ใช้ให้นักบินอวกาศขึ้นไปพักผ่อนในระหว่างที่ขึ้นไปบนชั้นอวกาศ มันจะลอยค้างฟ้าอยู่บนฟ้าเลยค่ะนักเรียน อีกอย่างนึงก็คือให้นักวิทยาศาสตร์ได้ขึ้นไปทดลองนะคะ ในสถานีอวกาศเนาะ ขึ้นไปทดลองเป็นเหมือนห้องปฏิบัติการชนิดหนึ่งเหมือนเป็นห้องวิจัยเลยนะคะ อันนี้แล้วก็ย้อนในเรื่องของความก้าวหน้าเทคโนโลยีให้นักเรียนดูก่อนนะ ต่อมาเรามาดูวันนี้นะคะ ประโยชน์ของเทคโนโลยีอวกาศมีอะไรบ้าง หลักๆเลยนะคะ ในหนังสือหน้าที่ 171 ประโยชน์ในตรงนี้เขาบอกว่า 1 ใช้สำรวจสภาวะสภาพแวดล้อมของโลกสำรวจสภาวะก็คือเป็นอะไรคะ ก็จะเป็นในลักษณะที่ใช้ดาวเทียมขึ้นไปสำรวจสภาวะบนอากาศของเราเนาะ 2 สามารถสำรวจความแปรปรวนบนชั้นบรรยากาศเราได้ นี่เป็นประโยชน์ของมันเลยนะคะ 3 ดาวเทียมใช้สำรวจทรัพยากรธรรมชาติได้ด้วย ก็คือทรัพยากรธรรมชาติพวกแหล่งน้ำป่าไม้ภูเขาหรือภูมิประเทศเขตดินแดน ก็ได้มาจากการถ่ายภาพของดาวเทียมนะคะ ทำให้รู้ว่าสภาพในแต่ละพื้นที่เนี่ยแตกต่างกันยังไง ลักษณะพื้นที่ผิว แต่ละพื้นที่ของภูมิประเทศลักษณะเป็นยังไงเนาะ 4 ประโยชน์ของมันเขาบอกว่า ใช้ในการปฏิบัติทดลองและวิจัยทางวิทยาศาสตร์ได้ 5 เขาบอกว่าถ้าเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือให้มีความเจริญก้าวหน้า ความเจริญก้าวหน้าในที่นี้ก็คือมันพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีขึ้นมานะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการสื่อสารเราก็สะดวกกันง่ายขึ้น อย่างเช่นนักเรียนเนี่ยเวลาเราเรียนกันเนี่ยผ่านซูมผ่านไลน์เนี่ยก็เป็นความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้คือประโยชน์ของมัน ต่อมาเรามาดูที่ครูบอกไว้ว่า การที่เราจะขึ้นไปบนอวกาศเนี่ย ถ้าเราขึ้นไป โดยตัวเปล่าๆเสื้อผ้าเปล่าๆของเรา ขึ้นไปโดยที่ไม่มีชุดอวกาศเนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้คือรูปร่างนะคะ รูปร่างนี้ เป็นรูปร่างหน้าตาของชุดอวกาศ ที่นักบินเขาใช้ขึ้นไปสวมใส่ในระหว่างที่ขึ้นไปบนชั้นอวกาศนะคะ อันดับแรกเรามาดูส่วนประกอบของชุดอวกาศก่อนเนาะ ชุดอวกาศเนี่ยจะประกอบไปด้วยเลยนี่ถุงมือนะคะ ถุงมือ ถุงเท้ารองเท้าบูท หมวกเล็กตรงนี้นะคะถังแก๊สออกซิเจน เอาไว้ใช้อะไร ถังแก๊สออกซิเจนก็ใช้สำหรับหายใจ ตรงนี้ จะเป็นปุ่มระดับความกดอากาศตรงนี้นะคะ ต่อไปก็จะมีอะไรก็จะมีไมโครโฟนเนาะ แล้วก็จะเป็นไมโครโฟนเอาไว้ทำอะไร ติดต่อสื่อสารกับนักบินคนอื่นๆนะคะ นักบินอวกาศเนี่ยเขาต้องแบกถังแก๊สออกซิเจนที่อยู่ด้านหลังเนี่ย น้ำหนักที่หนักมากๆเนี่ยติดตัวไปด้วย หมวกนะคะ มันป้องกันอะไร ป้องกันไม่ให้แสงรังสีต่างๆเข้าตา ตรงนี้เป็นอะไร ตรงนี้เป็นชุดป้องกันรังสีในระหว่างที่เราขึ้นไปบนชั้นอวกาศเนี่ย เราไม่รู้ว่ามีรังสีไหนบ้างที่เป็นอันตรายต่อตัวเราเนาะ ถ้าเราขึ้นไปโดยที่ไม่สวมเนี่ยเป็นยังไงคะ อาจจะเสียชีวิตได้ อย่างเช่นเหมือนกับไลกาที่เป็นสุนัขเพศเมียที่ได้ขึ้นไปบนชั้นอวกาศเป็นสิ่งมีชีวิตแรกที่เขาทดลองให้ขึ้นไป พบว่าไลกาขึ้นไปแป๊บนึงเนี่ยกลับลงมาเนี่ยไลกาเสียชีวิต เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่ได้สวมชุดอวกาศเนาะ เขาก็เลยค้นพบว่า อ๋อ ถ้าสิ่งมีชีวิตขึ้นไปบนชั้นอวกาศเนี่ย ต้องสวมชุดอวกาศเพื่อป้องกันนะคะ อันตรายต่างๆ ต่อมาเรามาดู ในส่วนของประเภทชุดอวกาศที่นักเรียนเห็นตรงเนี้ย เขาบอกว่ามันจะมี2ประเภทนะ อันดับแรกก็คือ 1 เป็นชุดอวกาศ เอาไว้ใช้สำหรับสวมใส่ในขณะที่เดินทางออกหรือเข้าสู่โลกของเรา 2 ก็คือเอาไว้ใช้ใส่ในภารกิจที่เราปฏิบัติตัวในอวกาศเนี่ย มันจะต้องมี2แบบนะคะ ส่วนประกอบครูก็บอกไปแล้วนะ ต่อมาถ้าเราไม่สวมชุดอวกาศแล้วเราจะเคลื่อนที่ในอวกาศเป็นยังไง หากเราไม่สวมชุดอวกาศนะคะแล้วหนูออกไปนอกอวกาศ แค่หนูยังไม่ถึงไปพื้นอวกาศเนี่ยหนูก็จะมีสิทธิ์สลบได้ภายใน15วินาทีทำไมต้องสลบเพราะว่าของเหลวในร่างกายเราเนี่ยจะเกิดฟองแล้วก็แข็งตัวจะกลายเป็นจุดเยือกแข็งดังนั้นชุดอวกาศที่เขาสวมใส่ตรงเนี้ยก็เปรียบเสมือนกับอะไรคะ เกราะป้องกันชีวิตของนักบินอวกาศนั่นเองป้องกันการเข้าออกของอากาศชุดอวกาศนี้ก็ยังช่วยให้นักบินเนี่ย ช่วยให้นักบินมีสภาพที่สูญญากาศในอากาศได้นะคะแล้วก็ป้องกันพวกอุกกาบาตจุลภาคต่างๆได้เนาะ ดังนั้นเนี่ย อวกาศมันจะทำให้เกิดอันตรายต่อร่างกายนักบินเวลาเราขึ้นไปบนชั้นอวกาศชุดอวกาศมันก็จะต้องอ่อนนุ่มแล้วก็เหนียวอ่อนนุ่มแล้วก็เหนียวนะคะทำไมต้องอ่อนนุ่มเหนียวเพราะใช้สำหรับป้องกันนะคะสำหรับในการป้องกันซ่อมแซมภารกิจนะคะให้เขาซ่อมแซมเนาะภารกิจซ่อมแซมละเอียดอ่อนในอวกาศชุดก็ต้องยืดหยุ่นเวลาสมมติทำการสำรวจพวกดวงดาวต่างๆชุดก็ต้องยืดหยุ่นนะคะต้องยืดหยุ่นเนาะเพราะว่าต้องมีอากาศใช้สำหรับหายใจนะคะ อันนี้ก็คือประโยชน์นะคะของชุดอวกาศมีไว้ทำอะไรหากนักเรียนไม่ได้สวมจะเป็นอันตรายอะไรไม่ใช่นักเรียนสิว่านักเรียนคงไม่ได้ขึ้นไปบนชั้นอวกาศเนาะหากนักอวกาศนักบินไม่ได้สวมเนี่ยก็จะเป็นอันตรายถึงเสียชีวิตนะคะ ต่อมาเรามาดูตรงนี้นะคะ จากในคาบที่ครูให้ทำแบบฝึกหัดหน้าที่165กับ166อันนี้165นะคะ ครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ เฉลยในที่นี้ก็คือให้สำหรับเพื่อนที่ไม่ได้เข้าเรียนในวันนั้นกับให้เพื่อนที่เรียนออนแฮนด์นะคะได้ดูเฉลยไปในตัวเนาะหน้าที่165เขาบอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพด้านซ้ายมือกับด้านขวามือให้มันสัมพันธ์กัน 1 สถานีอวกาศ สถานีอวกาศครูบอกแล้วว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ใช่ไหมคะที่ใช้ในการพักทำงานวิจัยนักเรียนก็โยงมาเลย ตรงนี้เนาะกล้องโทรทัศน์เป็นยังไงคะกล้องโทรทัศน์ เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการดูวัตถุบนท้องฟ้าในขณะที่เราไม่สามารถใช้ตาเปล่าดูได้ ดาวเทียมเป็นยังไงดาวเทียม ดาวเทียมก็คือเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สร้างขึ้นมาแล้วส่งไปโคจรรอบโลกของเราเพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายคือยานขนส่งเป็นอะไรล่ะก็เป็นตัวทำหน้าที่ให้ดาวเทียมหรือเอาดาวเทียมเนี่ยไปปล่อยในอวกาศมันก็สามารถเดินทางไปกลับระหว่างโลกเรากับอวกาศได้หลายครั้ง นี่ก็คือเฉลยหน้าที่165นะคะ ต่อไป หน้าที่166หน้านี้166นะคะ หน้า166เขาบอกว่าให้นักเรียนอ่านวิเคราะห์ข้อความทั้ง5ข้อที่ให้มาถ้าข้อไหนถูกนักเรียนก็ต้องอะไรคะ นักเรียนก็ต้องเขียนว่าถูกต้องแต่ถ้าข้อไหนผิดนักเรียนก็ต้องเขียนว่าผิดข้อนี้ผิดผิดเพราะอะไรนะคะเรามาดูข้อที่1ข้อที่1เขาถามว่าอะไรเอ่ย ข้อที่1ก็ถามว่ากาลิเลโอ ผลิตกล้องโทรทัศน์ วิทยุเป็นคนแรก ทีนี้เป็นยังไงคะ กาลิเลโอ เขาผลิต กล้องโทรทัศน์ก็จริงแต่เขาผลิตกล้องโทรทัศน์อะไรคะ เขาเอามาหลอกเรานะนักเรียนดูดีๆนะคะ เขาเอามาหลอกเรานะคะในตรงเนี้ย ถ้าบางคน รู้แค่ว่ากาลิเลโอผลิตกล้องโทรทัศน์เนาะก็จะตอบว่าข้อความนี้ถูกต้องแต่ที่จริงแล้วก็คือเป็นยังไง เข้ามาหลอกเพราะกาลิเลโอไม่ได้ผลิตกล้องโทรทัศน์ที่เป็นวิทยุแต่กาลิเลโอเป็นคนผลิตกล้องโทรทัศน์ที่เป็นชนิดแบบหักเหแสง ดังนั้นหนูก็ตอบไปเลยว่าข้อความนี้ผิด เขียนไปเลยนะคะข้อความนี้ผิด ที่ถูกคือ กาลิ เลโอนะคะ ประดิษฐ์ กล้องโทรทัศน์ ชนิดสะท้อนแสงนะ ส่วนอีกท่านหนึ่งที่เป็นคนไม่ใช่สิ กาลิเลโอผลิตกล้องโทรทัศน์ชนิด หักเหแสงนักเรียนขอโทษทีนะคะคุณเริ่มเบลอแล้วกาลิเลโอผลิตกล้องโทรทัศน์ชนิดหักเหแสงนะ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะที่ผลิตแบบสะท้อนแสง ถ้าสะท้อนแสงเนี่ยจะเป็น เซอร์ไอแซคนะคะเซอร์ไอแซคนิวตันเนาะ ต่อมา 2.2 เขาถามว่าจรวดเป็นยานพาหนะที่นำยานอวกาศออกไปนอกโลกได้และเมื่อใช้งานแล้วไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกถูกต้องนะคะจรวดเวลานำพวกเทคโนโลยีอวกาศขึ้นไปบนชั้นอวกาศเนี่ยพอใช้งานเสร็จแล้วจรวดจะไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่อีกข้อความ นี้ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่3ยานขนส่งอวกาศเขาบอกว่าเป็นยานที่ถูก ส่งมาใช้แทนจรวดสามารถเดินทางกลับไประหว่างโลกกับอวกาศเราได้หลายครั้ง ถูกต้องนะคะ เหตุผลที่เขาใช้ยานขนส่งเนี่ย แทนจรวดเพราะว่ายานขนส่งเป็นยานที่นำมนุษย์ขึ้นไปได้ด้วยนำนักบินขึ้นไปเนาะและยานขนส่งเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือสามารถไปกลับได้หลายครั้งระหว่างโลกเรากับอวกาศนะคะ ข้อความนี้ถูกต้องนะ ข้อที่ 4 เขาบอกว่าถ้าเราอยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศของโลกเรา ก็คือวันนี้ครูอยากรู้ว่า สภาพภูมิอากาศของภาคเหนือภาคกลางภาคใต้มีสภาพภูมิอากาศเป็นยังไงครูจะต้องใช้ข้อมูลจากยานอวกาศไหม ดูซิไม่ถูกต้องนะคะข้อความนี้ผิดนะ เพราะว่าอะไรคะยานอวกาศเป็นยังไง ยานอวกาศเป็นยานพาหนะที่ใช้ไปสำรวจสิ่งต่างๆในอวกาศ แต่ข้อความนี้ผิดนะคะเพราะว่าการที่เราจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศเราจะต้องใช้อะไรคะ ดาวเทียม อะไรเอ่ย จะต้องใช้ดาวเทียม อุตุนิยมวิทยานะคะ ต่อมา 2.5 ยานอวกาศเป็นยานที่ สามารถส่งไปศึกษาสำรวจสิ่งต่างๆในอวกาศได้ ส่วนสถานีอวกาศเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ที่มนุษย์ใช้ทำการทดลองและก็วิจัย ข้อความนี้ถูกต้องไหมคะ ข้อความนี้ถูกต้องนะ ยานอวกาศเป็นยานพาหนะ ที่ใช้ไปสำรวจศึกษาสิ่งต่างๆในอวกาศ อันนี้ถูกต้อง ส่วนสถานีอวกาศก็เป็นสถานีที่เราสร้างขึ้นมาใช่ไหมคะ สร้างขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อให้นักบินอวกาศได้ไปพักผ่อน เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์ได้ไปทำการวิจัยและทำการทดลองบนอวกาศเนาะ โดยทำความร่วมมือของ 16 ประเทศนะคะ แสดงว่า ข้อความนี้ ถูกต้องนะคะอันนี้ก็คือเฉลย แบบฝึกหัดหน้าที่ 165 กับ 166 นะคะ ต่อมาถ้าในชั่วโมงในคาบนะคะของวันนี้เนาะครูก็จะ พานักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดท้ายบทของ เรื่องเทคโนโลยีอวกาศนะคะทั้งหมด 10 ข้อทำเสร็จแล้วเดี๋ยวครูก็จะมาอัดคลิปเฉลยอย่างนี้เนาะถ้ามีเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะหรือการเรียนการสอนเพิ่มเติมก็จะเจอกันในคาบเรียนนะคะสำหรับวันนี้ครูขอจบ การเรียนการสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ